รู้หรือไม่ ซุนหงอคงมีชื่อถึง ห้า ชื่อ และแต่ละชื่อก็ซ่อนเรื่องราวการเดินทางอันยิ่งใหญ่เอาไว้ เรื่องราวของซุนหงอคงไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นวีรบุรุษ แต่เริ่มต้นจากการเป็นเพียงลิงตัวหนึ่งที่ถือกำเนิดจากหินวิเศษ ด้วยความกล้าหาญที่นำฝูงลิงกระโดดเข้าถ้ำลึกลับ เขาจึงได้รับการยอมรับ และแต่งตั้งให้เป็นราชาของเขาฮั่วกัวซาน ภายใต้ชื่อเหมยโหอ๋อง หรือพญาวานรโสภา แต่เมื่อชีวิตเริ่มเดินไปข้างหน้า เหมยโหอ๋องกลับต้องเผชิญกับความกลัว นั่นคือความตายที่ไม่มีใครหลีกหนีได้ เขาจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อแสวงหาความเป็นอมตะ และได้พบกับปรมาจารย์สุโภ ผู้มอบชื่อใหม่ให้เขาว่าซุนหงอคง ซึ่งมีความหมายลึกซึ้งว่าลิงผู้ตื่นรู้ในความว่างเปล่า ชื่อนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เขาได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆ จนกลายเป็นผู้ไร้เทียมทาน หลังจากสำเร็จวิชาซุนหงอคงกลับมาที่เขาฮั่วกัวซาน แต่ด้วยความทะนงตัวและไม่พอใจที่สวรรค์มองข้าม เขาจึงก่อเรื่องวุ่นวายมากมาย จนได้รับฉายาที่ตัวเองตั้งขึ้นว่าฉีเทียนต้าเซิงหรือมหาเทพเสมอฟ้า เพื่อประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเขาไม่เป็นรองใครบนสวรรค์ ความหยิ่งยโสของฉีเทียนต้าเซิงนำพาเขาไปสู่จุดจบที่ถูกพระยูไลจองจำใต้ภูเขาห้านิ้วนานถึงห้าร้อยปี จนกระทั่งพระถังซัมจั๋งได้เดินทางมาปลดปล่อยเขาจากพันธนาการ และมอบชื่อใหม่ให้เขาว่าเฮ่งเจีย ซึ่งเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของการไถ่บาปและเดินทางสู่การเป็นผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง
สมเป็นผู้แสวงบุญน่ะ เจ้าชื่อว่าเฮ่งเจียกันแล้วกัน
เฮ่งเจีย ขอบขอบคุณอาจารย์ครับ
ในที่สุดหลังจากการเดินทางอันยาวนานและเต็มไปด้วยอุปสรรค เฮ่งเจียก็ประสบความสำเร็จในการอัญเชิญพระคัมภีร์กลับมายังเมืองถัง และได้รับการแต่งตั้งจากพระยูไลให้เป็นโต้จันเซินโฝหรือพุทธผู้มีชัยในการยุทธซึ่งเป็นบทสรุปอันงดงามของลิงธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง ที่ได้ผ่านการเดินทางอันยิ่งใหญ่จนกลายเป็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งในที่สุด